อายลูกอาย พี่คะ แม่หมดแต่พูดดูลูกสิคะ โอ้ดูค่ะ ดูนะคะ ดูเลยค่ะ ดูค่ะพี่ๆค่ะดูค่ะ โอ้ย จะให้ จะให้ตีใครก่อนใครเป็นคนพาเล่น ใครเป็นคนพาเล่นไม่ต้องกอดน้องไว้เลย ใครเป็นคนพาเล่น ยังอีกยังอีก ยังอีก พรุ่งนี้ไปแห่งานนะลูกไปแบบนี้ไม่ได้นะคะ หนูเป็นคนสวยนะคะลูกหนูทำอะไรคะลูก โอ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆครอบครัวน้องบ่อพลอยทุกท่านนะคะ ที่เราเห็นข้างหลังนี้นะคะก็ที่คุณแม่ได้บอกไปว่าเรากำลังจะก่อสร้างเนาะก็เป็นอะไรเดี๋ยวขออุบไปก่อน <laughs> เป็น บ้านน้อยๆของคุณพ่อกับคุณแม่ควานเองนะคะเนาะ จะเป็นเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมทีหลังนะคะเราจะไปหาลูกเรากันก่อนน้องพลอยจะไปแห่งานพรุ่งนี้นะคะวันที่29แห่วันที่30นะคะตุลาคม2563อ้ายลูกอ้าย พี่คะ แม่หมดแต่พูดดูลูกสิคะ โอ้ หนูคะเพิ่งอาบน้ำนะคะลูกโอ้ โอ้ย จะให้ จะให้ตีใครก่อนใครเป็นคนพาเล่น ใครเป็นคนพาเล่นไม่ต้องกอดน้องไว้เลย ใครเป็นคนพาเล่น ยังอีกยังอีก ยังอีก หนูเพิ่งอาบน้ำมานะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ ดูนะคะ ดูเลยค่ะ ดูค่ะพี่ๆขาดูค่ะ ดูค่ะ โอ้โห พรุ่งนี้ไปแห่งานนะลูกไปแบบนี้ไม่ได้นะคะ หนูเป็นคนสวยนะคะลูกหนูทำอะไรคะลูก โอ้ย ดูค่ะ คือคุณแม่อาบน้ำให้เสร็จเนาะคุณพ่อแม่อาบน้ำให้เสร็จปุ๊บ คุณพ่อก็ไปดูคุณน้าช่างนะคะทำงานหันมาอีกทีนะคะดูค่ะ ดูนะคะ เบิร์ดคำสีว่าวเลย เบิร์ดคำสีว่าวเลยเบิ้งค่ะ ปาติโท พี่กับพ่อพี่น้องกับพ่อน้อง โอ้โห พรุ่งนี้ไปแห่งานแบบนี้เลยนะคะน้ำไม่อาบ ประหยัดน้ำ โอ้ยเนาะ ดูค่ะ เล่นเสร็จแล้วไปถูพี่เขาต่ออีกนะคะนี่ โอ้ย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  หาไม้เรียวมาตีเด็กดื้อสองตัวนี้ก่อนเว้ย หาไม้เรียวมาตีคนดื้อก่อน ดูค่ะพี่ก็ไม่ยอมน้องน้องก็ไม่ยอมพี่ เต็มที่ไปเลยลูก แม่ก็ต้องอาบน้ำให้ใหม่อีกนะคะนี่ ปาติโท ปาติโท ไม่น่าชมเลยนะคะไม่น่าชมเลยว่าจะได้ไปออกงานเป็นสาวสวยหันมาอีกที ชุบแป้งทอดแล้วค่ะดู โอ้อ้าว พี่บัวอยากเล่นด้วยอ่ะ เล่นให้พอใจเลย หันเผลอไม่ได้เลยนะ พ่อกับแม่เผลอไม่ได้เลยนะไม่อาบน้ำให้หรอกให้อยู่แบบนี้แหละเออเออเอออุ้ย อุ้ยถูกใจหลุมนี้ เลิฟมาก อ๋อ ฮัลโหล นอนต่อดีกว่า ดูค่ะพี่อยากเล่นด้วย กอดน้องลูกอ่ะกอดน้องกอดหอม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 น้อง อ้าว อ้าว โอ้ <laughs> ดูนะคะ หลายๆท่านที่ว่าน้องพลอยผอมนะคะ คุณแม่ว่าไม่ผอมเลยนะคะ อ๋อ ทางนู้นก็ชุบแป้งทางนี้ก็ชุบแป้ง เอาลูกเอา เต็มที่เลยลูก อาบน้ำมาละโอ้ เมื่อยเมื่อยเมื่อย พี่บัวเล่นอะไร เห็นน้องนอนผมก็นอนด้วยนะแม่ เอาละเด้อ โอ้ เอาเทื่อง โอ้ยทิ้งตัวแบบพลิ้วๆเหมือนตัวเองเป็นแมวใช่ไหมคะลูก โอ้ รับบทเป็นแมววันหนึ่งนะคะคุณแม่ค่ะ แม่จะถ่ายมุมสูงให้ดู ไอ้ นี่
เล่นไปบ้านเขาลูกบ้านตัวเองมีทำไมไม่เล่นลูก
<laughs> นู่นบ้านหนูอยู่ฝั่งนู้นนู่น หนูก็ขุดหลุมไว้อยู่นู่น โอ้ นี่แหละค่ะ ยามเย็นอาบน้ำเสร็จปุ๊บ มาเล่นดินต่อ โอ้ ตึ้ม โอ้ขี้เหร่มากเลยลูกใครเนี่ย ดูพี่บัวนะคะ <laughs> โอ้ยดูค่ะ โอ้โอ้โอ้ เต็มที่เลยลูก ความน่ารักของน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้พี่ๆท่านอื่นๆได้มาชมความน่ารักของน้องด้วยนะคะ น้องบ่อพลอยขี้ดื้ออยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ โอ้โห ขี้เหร่อย่างนี้แม่ไม่เล่นด้วยหรอกดูชิ มีแต่ดินเลยโหไม่รักหรอกดูปอยผมนะคะ ผมมีอยู่ประมาณ30เส้น <laughs> โอ้ยดูค่ะ แม่ไม่เล่นด้วยแม่ไม่รักแล้วคน โอ้คนสกปรกแม่ไม่รักหรอก คนไม่อาบน้ำ ไปหาพี่บัวไปหนูหนู หนูพี่บัวอยากเล่นดินเหมือนกันไป
เยอะเยอะเยอะพอแล้ว
ไปไปพอแล้วพอแล้วไป อีกนิดหนึ่งพ่อ <laughs>
มาพ่อลูกมา
เอ้ย นิดเดียวนะพ่อ
เยอะข้างหน้า
ยังอยากเล่นอยู่
ลอยเอ้ย เยอะละเยอะเยอะ ลอย อุ้ยมา
ไม่สนหรอกเล่นก่อน <laughs> นอนเลยลูก หนึ่งสอง หนึ่งสองนอนหลับยังไงนอนหลับยังไงลืมนอนหลับหรือยัง อุ้ยนอนหลับโอ้
ดูนะครับ เล่นแล้วลูกสาว มาพลอยมาพ่อลูกมามาเยอะเยอะเยอะ มานี่เร็วมา โอ้ย ดูเจ้าอ้วนของเราเล่นนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาล่ะคือ เหนื่อยแล้วลูกเหนื่อยแล้วเหรอ ดูท้องนะครับโอ้ดูหลังเลยอ้วนตุลุเลยนะครับ สงสัยเล่นคงจะเหนื่อยแล้วนะครับเนี่ย มาลูกมามาเยอะเยอะเยอะนี่แล้วผมไม่ยอมมานะครับยังงงเงนะครับ ดูพี่บัวขาวใส่หัว อยากเล่นกับพี่นะครับ ปาลูกปานี่เร็วพ่อจะไปตัดหญ้านี่เร็วมามาเยอะเยอะ ดูพี่บัวขาวกอดน้องนะครับไม่อยากให้น้องพ่อเรียกไม่อยากให้น้องมานะครับ กอดน้องไว้นะครับ พลอยเยอะเยอะพลอยมานี่แล้วลูกมามามา เยอะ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 มาข้างหน้ามา เรียกไม่ยอมมาเลยครับ ดูนะครับ ดูเล่นโอ้ยสกปรกมากเลยเนี่ย เยอะเยอะเยอะไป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  เยอะก็ได้เยอะ มานี่เร็วมามามา มาหาพ่อแล้วลูกมาเดี๋ยวพ่อพาไปตัดหญ้าก่อนไป เยอะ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  เอา เอา เอ้ยมาหาพ่อแล้ว ดูแววตาดูดินติดสิ เนี่ยนะครับ เอา ดูมาหาพ่อแล้วก็เดินไปหาพี่ปะขาวอีกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็คุณพ่อขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับฝากพี่ๆ FC ครอบครัวน้องบัวพลอยนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ครอบครัวของเรานะครับเพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจ จะได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสวัสดีครับ